สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารมาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์จะอยู่ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะะเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ดูดวงการงานก่อนนะคะ การงานขึ้นเจ็ดเหรียญค่ะเจ็ดเหรียญนะคะ ท่านใดที่รองานนะคะ รอความสำเร็จ ช่วงนี้ดวงก็ยังบอกว่ายังต้องรอก่อนนะคะ ยังมาไม่ถึงค่ะ ะ เหมือนกับว่าท่านมีโอกาสนะคะ แต่โอกาสนั้นยังมาไม่ถึงรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะว่าแล้วจะเป็นอย่างไร ขึ้น Chariot ค่ะ Chariot นี้มีโอกาสที่จะได้ตามที่ท่านต้องการนะคะ อย่างการงานเนี่ยถ้ารอนะคะ ถ้ารอการบรรจุหรือว่ารอการสัมภาษณ์รอการทำงานนะคะ Chariot เขามีโอกาสที่จะเรียกตัวท่านไปทำงานนะคะ และถ้ารอการโยกย้าย Chariot ก็คือการเดินทางนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้เดินทางไปทำงานที่ใหม่ หรือว่ามีโอกาสที่จะเรียกบรรจุเรียกทำงานนะคะ ตามหน่วยงานตามสาขาที่ท่านเรียนจบค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นเจ็ดเหรียญกับ Chariot ถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานแล้วนะคะ ท่านรอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเหมือนกับว่าท่านลงทุนไปแล้วนะคะ ลงทุนไปแล้ว แต่ตอนนี้ยังนะคะ ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้น ก็คือรอรอก่อน แต่มีผลที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ อาจจะเป็นเกษตรแบบใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นการทำแบบเป็นร้อยไร่สองร้อยไร่อย่างนี้นะคะเนี่ยท่านกำลังรอคอย หรือบางครั้งถ้าเป็นนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนใหญ่ๆก็เป็นพันๆไร่นะคะ แต่ว่าท่านท่านรออยู่แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะ ดูใบต่อไปนะคะ ขึ้น อัศวินดาบค่ะ อัศวินดาบให้บอกว่าช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใจเย็นๆค่ะ ถ้าหากว่าท่านใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ใช้อารมณ์ในการทำงานมีแต่พังกับพังนะคะ ใจเย็นๆค่ะ พลังงานใบต่อไปทางด้านการงานนะคะ ได้ เด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบก็คืออารมณ์แบบเด็กๆเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ อารมณ์ร้อนใจร้อน หรือไม่ก็ห่วงหน้าห่วงหลังพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ การตัดสินใจอาจจะโลเลเหมือนเด็กๆค่ะ ไพ่จะบอกว่าให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าเชื่ออย่าเชื่อเพื่อนมากเกินไปนะคะ ไพ่จะเตือนประมาณนี้ การงานสำหรับวันชาววันอังคารนะคะ รอคอยนะคะแล้วจะได้สมดังปรารถนา จะได้มีการเดินทาง ให้ระมัดระวังอารมณ์ ระวังการทะเลาะค่ะ แล้วก็ ระวังอารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนง่ายเหมือนเด็กๆค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านการเงินนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้นเจ็ดเหรียญค่ะเจ็ดเหรียญนะคะช่วงนี้ท่านมีเงินนะคะแต่ว่าเงินอาจจะออกมือบ่อยนะคะเจ็ดเหรียญเป็นเหมือนเศรษฐีให้ทานก็คืออาจจะมีคนมาหยิบยืมบางครั้งไม่ยืมเยอะนะคะแต่ยืมบ่อยๆทำให้เรารู้สึกรำคาญค่ะไพ่ใบนี้ ใบต่อไปนะคะทางด้านการเงินสำหรับชาววันอังคารขึ้น Lovers ค่ะ Lovers นี้บอกว่าคนรักหรือว่าคู่รักจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านมีการดูแลมีการช่วยเหลือทางด้านการเงินทางด้านธุรกิจนะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะทางด้านการเงินนะคะขึ้นเก้าเหรียญค่ะเก้าเหรียญนี้บอกว่าท่านสะสมทรัพย์สมบัติสะสมเงินทองได้เป็นจำนวนมากพอที่ท่านจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออาณาจักรให้ท่านนะคะเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะ ดูพลังงานใบต่อไปนะคะทางด้านการเงินชาววันอังคารนะคะ ขึ้นเก้าไม้เท้าค่ะเก้าไม้เท้าคือความรับผิดชอบนะคะท่านมีเงินแต่ท่านก็คงมีรายจ่ายเกิดจากการรับผิดชอบต่อหน้าที่รับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อตัวท่านเองค่ะเนี่ยมีเงินแต่ต้องใช้จ่ายเพราะว่ามันเป็นภาระเป็นพันธะที่ท่านต้องรับผิดชอบ ดวงการเงินนะคะชาววันอังคารมีเงินค่ะแต่เงินออกมือบ่อยมีคนดูแลมีคน support แล้วมีเงินก้อนใหญ่พอที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินได้แล้วก็เงินส่วนหนึ่งออกไปกับความรับผิดชอบในภาระหน้าที่ในชีวิตของท่านเองนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะคนโสดขึ้นเด็กถือไม้เท้าค่ะ ถ้าเด็กถือไม้เท้าก็เป็นความรักแบบเด็กๆนะคะยังหาความมั่นคงไม่ได้ค่ะเออไปไปมามานะคะยังไม่แน่นอนค่ะ ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยระวังการเสียใจระวังการผิดหวังและอีกอย่างท่านอย่าเลือกมากเกินไปนะคะท่านอาจจะเป็นคนที่ช่างเลือกเลือกมากเกินไปค่ะไพ่ใบนี้ใครยื่นอะไรมาท่านก็คิดคิดแล้วคิดอีกนะคะ ต่อไปความรักสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนรวมทั้งท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้นหนึ่งถ้วยดีมากนะคะความรักสุขสมหวังนะคะท่านมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้ค่ะ นอกจากนี้บอกว่าครอบครัวมีความสุขนะคะมีการดูแลมีการช่วยเหลือกัน พลังงานใบต่อไปทางด้านความรักค่ะ หกไม้เท้าค่ะความรักนะคะความรักสว่างสดใส ความรักเดินไปข้างหน้าเดินไปด้วยชัยชนะเดินไปด้วยความสำเร็จเดินไปด้วยความยินดีปรีดาของทุกๆคนนะคะอาจารย์ขอจับไพ่เป็นใบสุดท้ายนะคะจะเป็นอย่างไร ราชาถ้วยค่ะ ราชาถ้วยนะคะ ถ้าเป็นท่านหญิง ท่านจะเจอท่านชายที่มีความเป็นพ่อนะคะ ก็คือมีความสุขุม มีความนุ่มนวล ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวนะคะ ถ้าท่านเป็นท่านหญิงนะ ถ้าหากว่าท่านเป็นท่านชายนะคะ ราชาถ้วย ถ้วยนี้คือความสุข คือความเย็น ท่านก็จะได้คู่ครองที่มีความสุข มีความเมตตา พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ แต่บางครั้งราชาถ้วยอาจจะหมายถึงว่านะคะอาอาจจะมีปัญหาอยู่ไกลกัน คุยกัน มีปัญหาอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็เป็นแค่ว่าอุปสรรคที่ทำให้การติดต่อหรือว่าการสื่อสารนั้น มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ท่านที่มีครอบครัวรวมทั้งที่มีคู่แล้วสถานภาพไม่ชัดเจนหนึ่งถ้วย ความสุขสมหวังค่ะ แล้วก็ความยินดีปรีดาของทุกๆคน ความสุข ความเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ไพ่ของความอบอุ่นค่ะ นี่ท่านถือว่ามีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นทางด้านความรักนะคะ ต่อไปอาจารย์จะจับไพ่ Oracle ว่า Oracle จะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ใบแรกขึ้น Strength อ่ะ ขออภัยค่ะ ใบแรกขึ้น Angel of Strength นะคะ บอกว่านางฟ้าแห่งความเข้มแข็งค่ะ ท่านจะมีความเข้มแข็งในตัวท่านเองนะคะ เมื่อก่อนอาจจะอ่อนแออ่อนไหวนะคะ กับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่มากระทบจนไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ แต่ณวันนี้ท่านจะได้รับพรจากสวรรค์ รับพรจากนางฟ้าให้ท่านมีความเข้มแข็ง กล้าคิดกล้าตัดสินใจยืนหยัดด้วยตัวท่านเองได้ค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ เป็น Angel of Love นะคะ Angel of Love นี่คือนางฟ้าแห่งความรักค่ะ ท่านจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้คนรอบข้าง ชีวิตช่วงนี้ชาววันอังคาร ถือว่าเป็นชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ โดยรวมชาววันอังคารนะคะ ดวงดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ